ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาตามรอยตาพรานจันทร์พญาหงส์เหมราชนะครับกับผมอ๊อด สิชลและอาจารย์เจนะครับคือการตามสายหามโนรานี่อาจารย์เจ
ครับ
คือหนึ่งเราต้อง
มาถึงที่จุดกำเนิดก่อนนะครับ
ที่
ตรงนี้ ก็คือเป็นเราตอนนี้
จุดกำเนิดคือวัด
ใช่ครับ ตอนนี้เราอยู่กันในวัดท่าแคนะครับ
ท่าแคนะ ครับผม
ตรงจุดตรงนี้นะครับ เชื่อว่าเป็นจุดฝังอัฐิของ พ่อขุนศรัทธานะครับ ครูต้นคนแรกของการรำมโนรานะครับ
ครับ
เชื่อว่าเมื่อท่านเสียชีวิตนะครับ ก็ได้การมีการฌาปนกิจศพ แล้วก็ได้เอากระดูกของท่านมาฝังไว้ณที่จุดนี้นะครับ แล้วก็ปลูกเป็นต้นโพเพื่อว่าเป็นจุดหมายไว้ครับ
เป็นเครื่องหมายว่าเอากระดูกท่านได้ฝังไว้ที่นี่พ่อขุนศรัทธานะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือบริเวณน้องเจเล่าให้ฟังว่าพ่อขุนศรัทธาก่อนหน้านี้ก่อนเข้าวัดท่าแพนี้ท่าแคนี่ท่านไปที่อื่นก่อน
ใช่ครับ ท่านก็ไปสอนการรำมโนราอยู่ตามจุดตามหมู่บ้านหรือว่าตาม ที่ต่างๆครับ ก็คือเหมือนไปรำมโนราเป็นการเผยแพร่ไปในตัวครับ
อ๋อครับผม
เพราะว่าท่านรักในการรำมโนราครับ
ทีเนี้ยตรงเนี้ยเป็นที่ฝังกระดูกของพ่อขุนศรัทธานะครับแล้วก็ปลูกต้นโพไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับ
ทีเนี้ย อาจารย์เจบอกว่า ในสายมโนราเนี่ยเขาถือเคล็ดว่าถ้ามานี่นะต้องเก็บใบโพ
ใช่ครับ
เขาเรียก
เหมือนเก็บเป็นที่ระลึกไปสำหรับการบูชาหรือว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจได้ครับ
ครับ
แล้วก็บนต้นโพต้นนี้ครับ ก็จะมีเป็นต้นยอคนใต้จะเรียกว่ายอไม่ตกดินครับ
ยอมไม่
ก็คือเป็นต้นยอที่งอกบนต้นโพอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อ
โบราณกาลเขาก็จะเก็บเอาพวกใบยอใบอะไรแบบนี้ครับ ไป บดไป
ไปบทเป็น
ทำเป็นมวลสารได้ไป
ไปบูชาได้
เป็น บูชาได้ครับ
ไปขอได้ไหว้รับขอโชคขอลาภทำมาค้าขายได้หมด
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยววันนี้ผมกับอาจารย์เจจะเก็บใบโพต้องใบโพที่อะไรใบหายใช่ไหม
ใช่ครับหล่นลงมาแล้วก็เป็นเก็บเอาใบที่หงายขึ้นนะครับ
ใบหาย ใช่ใช่ครับเนี่ยน้องเจเก็บได้หลายใบแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บไปให้ท่านเป็นของสมคุณท่านที่อยู่ในกลุ่มตามรอยตาพรานจันทร์กันนะครับ
อันนี้ครับ อันนี้ใบ นี้ก็หงาย ครับ
มีตรงไหนอีกมั้ง
ก็ต้องหาเรื่อยๆครับ อันนี้หงาย
นี่หงายนะครับ ผมยังไม่เจอหงายที
<laughs> อันนี้หงายอันนี้เอาได้ครับ
นะครับ
เนี่ย
เห็นไหม
อันนี้ก็ใบยอก็เก็บได้
อ๋อนี่ใบยอใบยอ นะครับ ไอ้พวกนี้ใบยอหมดเลยไหมน้องเจ
อันนี้ใช่ครับ อันนี้เป็นพวกใบยอ
อ๋อนี่ใบยอหมดเลยนะครับเอาใบยอนี่เราไม่จำกัดว่าคว่ำหรือหาย
ใช่ครับเนี่ยครับ
ได้หมด
ต้นยออยู่บนนี้
ไหนต้นยออ๋อนี่คือกากฝักยอนะครับ
ใช่ครับ
อ๋อ นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาตามรอยตาพรานจันกันนะครับ เรามาที่ต้นที่ปฐม ที่วัดท่าแคนะครับ ตอนนี้เรามาที่อัฐธาตุของท่านพ่อขุนศรัทธากรนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราจะไปกราบ พ่อขุนศรัทธาที่ใน เขาเรียกศาล
คนใต้เรียก ศาลหรือว่าเขื่อนครับคนใต้เรียกเขื่อน
อ๋อศาลเขื่อนนะครับ อันนี้คือถามอาจารย์เจนิดนึงความสำคัญตรงจุดนี้มันมายังไงเกิดขึ้นได้ยังไงยุคไหน
เขาเรียกว่าหลักขุนทาครับ
อ๋อหลักขุนทา
ครับทำเพื่อว่าระลึกถึงว่า โรงครูมโนราของพ่อคุณศรัทธาได้ย้ายมาตรงนี้แล้วนะครับเพราะว่าแต่เดิมเขาเชื่อว่าโรงมโนราของพ่อคุณศรัทธาก็อยู่ในส่วนของโคกขุนทาครับ
อ๋อ พ่อขุนทาอ๋อเดี๋ยวเราจะไปตามดูว่าโคกขุนทายังไงนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับแต่พอได้ย้ายมาตรงนี้ครับก็ทำเป็นหลักขึ้นมาใหม่ก็มาเป็นที่ยึดเหนี่ยวว่าตรงนี้พ่อโรงครูพ่อคุณศรัทธาได้ย้ายมาตรงนี้แล้วครับ
อ๋อเข้าใจ
ครับคนก็มาบูจุดธูปจุดเทียนบูชาหรือว่าบนบานศาลกล่าว
ได้ข่าวว่าสร้างในสมัยนั้นมโนราแปลกใช่ไหม
ตรงนี้ ใช่ครับ
มโนราแปลกนี่สำคัญยังไงน้องอาจารย์เจ
สำคัญก็คือในสมัยของพระองค์เจ้าเฉลิมพลที่คำพรนะครับมาตามหาว่าวัดท่าแคอยู่ที่ไหน
อ๋อ ครับ แล้ว
แล้วก็แต่เดิมก็คือพระองค์เจ้าอะครับเลยไปที่ถึงเลยพัทลุงไปแล้วครับไปจนถึง
ครับ
สงขลาก็คือตำบลบ่อยางครับแต่พ่อคุณศรัทธาก็ไปประทับทรงบอกว่าไม่ใช่ที่นี่ ใช่ครับไม่ใช่ที่นี่ให้กลับมาที่พัทลุงครับ
ให้กลับมาที่พัทลุงที่วัดท่าแค
ครับ ใช่ครับ
นะครับ
พอกลับมาวัดท่าแคก็คือมาเจอกับมโนราแปลกครับก็คือเป็นมโนราอาวุโสอยู่ที่ตำบลท่าแคที่นี่ครับ
อ๋อ อ๋อก็เลยมีการตกลงกันสร้างเสาหลักขึ้นมานะครับเสาหลักนี้
ใช่ครับก็คือระลึกเพราะว่าแต่เดิมยังไม่มีรูปพ่อขุนศรัทธา
ใช่อ๋อแต่สร้างก่อนพ่อคุณศรัทธาที่เป็นรูปเหมือนนะ
ครับก็เลยทำเป็นหลัก ครับ ครับก็คือทำเป็นหลักขึ้นมาก่อนแล้วก็เพื่อว่ายึดว่าตรงนี้เป็นหลัก
ครับผม ครับทีนี้ในเสานี่อาจารย์เจมันประกอบด้วยมันมีท่ารำ
ใช่ครับเป็นท่ารำท่าสำคัญของมโนราครับก็คือเหมือนท่าอันนี้ท่าเทวดาท่าเขาควาย
ของสายมโนราทั้งหมด อ่า
ประมาณนี้ครับก็คือเป็นท่ารำที่
ครับ
ยกมือสูงสุดของมโนราครับยกได้แค่หูเซิร์ดหรือว่าแค่หูครับ
ครับ อ่า
แล้วก็มีการแกะสลัก
ครับ แต่แค่
แทงเข้ครับเป็นท่าสำคัญ
ทั้งหมด12ท่านะครับ
ใช่ครับ
ประมาณคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเราไปกราบท่านข้างในกันนะครับ นี่คือรูป
เป็นรูป
เหมือนของ
ถ้าเป็นรูปเหมือนก็จะเป็นอันนี้ขึ้นมาก่อนครับ เป็นใช่ครับเป็นการสร้างของพระองค์เจ้าเฉลิมพลที่คำพรครับ
องค์เล็ก
สร้างมาถวายแต่เดิมมีองค์ตาพานบุญอีกองค์หนึ่งครับแต่ว่า โชคร้ายก็คือมีเหตุการณ์
ขโมย
ลักขโมยตาพานบุญไปครับ
คือแสดงรูปองค์เล็กของพ่อขุนศรัทธาองค์นี้จัดสร้างโดยหม่อมเจ้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อครับ
แล้วก็มาชนรุ่นหลังก็ได้ปั้นเป็นองค์พ่อขุนศรัทธาองค์ใหญ่ขึ้นมาครับ
ครับ ประมาณกี่ปีได้อาจารย์เจ
ก็ยุคมโนราแรกๆครับก็คือยุคโรงครูแรกๆเลยครับ
น่าจะเป็น
หลายสิบปีอยู่เหมือนกันครับ
40-50 ถึงไหมเนี่ย
น่าจะถึงครับ
ครับผม ทีนี้ความสำคัญของวัดท่าแคอาจารย์เจ ที่ว่ามโนราเขามาแต่ว่าเขาจะมโนราสายหลวงครูเขาจะมาเล่นมาถวายครูโนราที่นี่หมด
ใช่ครับใช่ ใช่ครับเพราะว่าเชื่อว่ากระดูกพ่อขุนศรัทธาฝังอยู่ที่วัดท่าแคด้วย
นะครับ ใช่
แล้วก็จุดกำเนิดของมโนราก็คือรำกันที่วัดท่าแคด้วย
และตาพรานจันทร์เองท่านก็ ต้องเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับสายมโนราเหมือนกัน
ใช่ครับต้องเกี่ยวข้องครับเพราะว่าถ้าตามหลักแล้วตาพานจันทร์ก็มีศักดิ์เป็นคุณตาครับเป็นคุณตา
คุณตาของพ่อขุน
พ่อคุณศรัทธาอีกทีหนึ่ง
ศรัทธาอ๋อ
ใช่ครับ เพราะว่าเป็น ลูก ตามศักดิ์ของตาพานจันทร์ก็คือเชื่อว่าเป็นลูก นอกสมรสของบิดาของ
เจ้าของเจ้าพระยาสายฟ้าฟาดไหมเดี๋ยว
เหมือน เหมือนเป็นลูกที่ ร่วมบิดากัน
ร่วมบิดาเดียวกัน
ครับเป็นร่วมบิดาเดียวกันกับพ่อพระยาสายฟ้าฟาดครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ครับ
อ๋อก็แล้วก็เป็นขุนท่านขุนศรัทธาก็เป็น
มีศักดิ์เป็นหลานครับ
หลานของตาพรานจันทร์อีกทีหนึ่งครับอ๋อแต่อะไรสืบสายมาทำสายเชื้อเขาตลอดเลยนะครับแต่สายตาพรานจันทร์นี่เป็นสายของเชื้อสายราชวงศ์เนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
สายราชวงศ์ สายของเจ้าพระยาสายฟ้าฟาดซึ่งเป็นพี่น้องต่างมารดากัน
มี ใช่ครับก็คือมียศเป็นพระยาเหมือนกันครับก็คือ ตาพานจันทร์ก็คือเป็นพระยาหงส์เหมราชครับ
องค์เมราช
ครับแต่ภายหลังก็คือได้เปลี่ยนชื่อ ชื่อเป็นนายจันทร์อะไรแบบนี้ครับ
หลังจากมีปัญหาเรื่องบ้านเมืองก็หนีไปที่ควร
ใช่ครับ ชลิตครับ
เขาเรียกควรชลิต
ครับแล้วก็มีน้องชายอีกคนหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าพระยาหงส์ทองครับ
นะครับ พญาหงส์ทองนี่กับจอมเท่าหน้าทององค์เดียวกันไหม
องค์เดียวกันครับก็คือพระยา
อ๋อ
ล่องเรือมาพร้อมกันแต่พระยาหงส์ทองได้เรือแตกที่ลำปำซะก่อน
ก็เลยอยู่ที่ลำปำ
ใช่ครับแต่ตาพรานจันทร์ก็คือได้ล่องเรือยาวไปจนถึงควนชลิตครับ
อ๋อ ควนชลิตถึงหัวไทรอำเภอหัวไทรปัจจุบัน
ใช่ครับ
นะครับนี่เดี๋ยวพามาดูท่ารำเนี่ยอาจารย์เจียอธิบายท่ารำของมโนราในศาลต่างๆนะ
ครับอันนี้ถ้าจะดูอันนี้ก็ดูเป็นรูปของท่านขุนอุปถัมภ์นรากรครับ
ขุนอุปถัมภ์นรากรที่ว่าโนราพุ่มเทวาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อที่พูดถึงนะที่ คือนี่ครับคือท่านโนราพุ่มเทวาเนี่ยที่ผมได้ผง เสกของท่านมาจากอาจารย์อาร์ตเมืองน่านนะครับ เป็นปฐมบรมครูองค์มโนราในสายของ พัทลุง
ครับ
นะครับและ ขุนอุปถัมภ์นรากรใช่ไหมครับเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่ามีรูปท่านอยู่
ครับ
ในเขื่อนของพ่อขุนศรัทธานะผมเพิ่งเห็นเมื่อกี้ครับแสดงว่าผงนี้มีความสำคัญมาก
ครับ เพราะว่าในยุคของ พระองค์เจ้าเฉลิมพลมารำครับ
ครับ
ท่านครูประธรรมนากรก็คือเป็นมโนราอาวุโสที่มาทำครูให้กับโรงครูที่นี่เหมือนกันครับ
อ๋อครับผมโอ้ได้ถึงโนราพุ่มเทวานะครับ นี่ก็เป็นท่ารำทั้งหมดในของ10ทั้งหมด12ท่าไม่จริงหรือ7 ท่าผมลืมแล้ว12ท่านะ
ใช่ครับใช่ ครับอันที่ท่ารำสำคัญของมโนราก็จะมี12ท่าครับ
12ท่ารำ ก็มีท่าเทพนมพรหมสีหน้า
สีหน้า
ท่าแม่ลายกนกใช่ไหมครับ
แม่ลายกนก ครับ
และ สอดสร้อยมาลาท่าแมงมุมชักใยท่าพิสมัยเรียงหมอนท่าเขาควายท่าขี้หนอน
ครับ
ไหนให้สด
ก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนของการแก้บนอะไรแบบนี้ครับมีเซิร์ชมี
อ๋อการแก้บนนี้ก็คือแก้บนกับ
ครับแล้วแต่ใครจะบนอะไรก็มาแก้อันนั้นนะครับ
เลิศก็ได้ประทัดก็ได้ดอกไม้ก็ได้มาลัยก็ได้ได้หมด
ใช่ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับ
ครับ ก็ตอนนี้เรามาที่วัดตะแคมาตามรอยตาพรานจันปฐมบรมครูสายมโนรานะครับเดี๋ยวอีกสักพักเราจะไปคุยกับอาจารย์สุทธิชัยโหนบัณฑิต เรื่องตาพรานจันให้ชัดเจนนะครับเดี๋ยวติดตามกันนะครับ